ถามว่าแจกเสื้อหรือเปล่า
สี่ร้อยห้าสิบห้าคะแนนค่ะ
อืม เอาละ สี่ห้าห้าผมก็บอกไม่ได้แจกเขาบอกถ้าใครใส่มาปีนี้ก็จะแจกตัวใหม่ให้แต่ลุงบอกผมไม่กล้าใส่มาซักไปสามครั้งแม่งลุยเป็นพระกี้ริ้วเลย
ไหลเต็มนะคะ
ข้ามกลับไปอีกดี ปีนี้ก็ไม่ได้มาแจกนะเพราะว่าเขาพาภรรยาเขาไป ปาตริโก้หรือไงนี่แหละข้ามกลับไปอีกหมาห่วงมือสิบห้า
พี่ยาวไหลเต็มนะ
เอาละตั้งพี่ยาวไหลเต็มนะโอ้โหหมาบ่วงสิบห้า
เต็ม
ไหวไหมวะนักข่าววันนี้เต็มครั้งสุดท้าย สี่ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบไม่ใช่สิบเออพระเพียบเปล่าสิบหกนาทีผ่าน เอาแล้วเว้ย
หนึ่งแปดศูนย์
เอ็งทำอย่างนี้นนทบุรีเขาก็ลูบปากละ เออ เบียดผู้ชมเชื่อผมไหมนี่อีกสองทีมเนี่ย เอาละดีถ้าตามความคิดผมนะผมก็เป็นนักตะกร้อพันสี่เจ็ดสิบเข้าแล้วพันสี่หกสิบเข้าแน่พันสองเก้าสิบเมื่อกี้นะผมก็มองว่าเข้าแน่แต่ถ้าเอาไม่ได้ดูถูกกันนะเนี่ย วัดมอนกับนนทบุรีนี่แหละแย่งกันขอแค่ตำแหน่งเดียวเหลือเก้าอี้แค่ตัวเดียวครับแย่งกันเชื่อผมไหมเอา อ่าเชื่อผมไหมเอา ไม่แน่ไม่แน่
ไล่พันสองเจ็ด
เออไล่พันสองเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโอ้โหยิ่งยากยิ่งยากเผลอๆกอดคอกันจมน้ำตายทั้งคู่เชื่อผมไหมล่ะ ไหลเอาละ ไหลเออ เอ้ยเข้าเต็มทีนะเว้ยไม่ลมก็แรงชิบหายเลยบ่วงไม่อยู่ที่เลยเอาละฮะตั้ง เออค่อยๆใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอาไว้ไอ้โกมึงไม่ต้องสอนมึงลงไปเลย ดักขึ้นมา อ๋อจะไงต้องมาคูไอ้ต้องจะมาแล้วเว้ย เออพอบอกไอ้ต้องไม่เข้าเลยอะไรไอ้ต้องมันมีประสิทธิภาพอะไรกับชีวิตพวกมึงวะ เอาละดังไว้
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ห้าหนึ่งศูนย์
ไหล ดี ไหลนะมดเข้าไปหน่อยนะมดกระย่องกระย่องเข้าไปเนี่ยแบบอาจารย์เขาเนี่ยไปช้อนใต้ลูกแบบเนี้ยแบบเนี้ยสิบห้าแต้มโอเด่นหมายเลขสี่
ครั้งที่สอง
สิบเจ็ดนาทีครึ่งครั้งที่สอง สิบเจ็ดรอบครึ่งโอ้ไม่ไม่เจ็บก็ยุ่งละอ่า มาแล้วมาแล้ว
ข้างบ่วงจ้ะ
ช่วยกันนะนะข่าวนะสี่พันนะ
ข้างบ่วงจ้ะ
ข้างบวง ดี ลุยเลยมาแล้วจ้า
หมาบ่วงเต็ม
เด็กวัดบอลมาบวงเต็มลุยไปลุยไปโค้งหลัง
ห้าร้อยห้าสิบห้าคะแนนค่ะ
ตอนนี้ตองห้านะผู้ชมไหลสิบห้านะข่าวก็หกร้อยดีสิบห้าแต้มทางดีหมายเลขสองผู้ชมแต่ว่าเข้าไม่ค่อยถึงลูก
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
นี่ถือว่าสอนแล้วกัน เรียบร้อย ไหล ดีไว้ยอมไว้เองก็ไม่บอกน้ามึงเลยอ่าขยับขยื่นพับเพียบพวงมือ หมาเปล่านักข่าวสิบคะแนนครับโอ้โหเบอร์หนึ่งวันนี้
ครั้งที่สอง
แม่ไม่รู้โกรธใครมาผู้ชมครั้งที่สองหมาเปล่า ข้างบวงพิชานนท์โดนเอาไว้มิ้น หมาบวงสิบห้าช่วยกันนะช่วยกันนะ เอาเข้าเอาตกลุยเลย
ดูยังไม่เอา
โค้งช้าไหม
เห็นยกแรง
ถ้าอยากจะมาวันที่สี่ให้เข้าเยอะๆ
ตอนนน
ผ่านพันสองเจ็ดสิบก่อนนะขาว
แล้วเมื่อกี้ประกาศเรียกแล้วไม่มีมา
แล้วก็พันสองเก้าสิบ
ก็เลยบอกนนท์ไปแล้ว
โอ้แต้มเบียดผู้ชมเหลือสอง ประมาณสองลูกเองนะ สองใบ พันสองเจ็ดสิบกับพันสองเก้าสิบผ่านเจ็ดสิบก็ต้องผ่านเก้าสิบแล้ววะหมาเปล่าดี แต่กลับไปกระดูกกระเดี่ยวไม่ต้องพูดศีรษะเลยอีก เอาละตั้ง ตั้งแปรกลับไปหลายสำนักบอกชุดนี้เข้ารอบผู้ชมโอ้โหสิบคะแนนเอาละได้แต้มสิบเก้านาทีผ่าน
ห้าร้อยเก้าสิบ
เรือโททวีปชัยอินเรียบร้อย
ป้า
อย่าหยุดอย่าหยุด
ป้า
เอาละตั้ง
มี เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวในโต้งมาวันชิง
เอาละจัดช้าไว้ ไฟเข่าตบมือสี่สิบแต้ม
เฮ้ย โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมโอ้โธ่อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาละ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่หกร้อยสามสิบคะแนน
ศีรษะอีกสิบ หมาเปล่าดีโอ้โหทีเดียวเลยผู้ชมเฮ้ย หมาเปล่าหรือว่าพับเพียบดักหน้าเท้า เออช้าช้าคณะต่อไปเป็นนนด้วยโอ้โหทีนี้หนีสิจ๊ะหนีสิจ๊ะบอกไว้ก่อน เอาละเบียดวอร์มได้เลยครับนะเอวอร์มเลยไม่ต้องดูไม่ต้องดูวอร์มได้เลยเออขยับไหลสิบห้ารอลุ้นรอลุ้นสูสีนะพี่เอนะดูเนื้อดูตัวไม่ได้ขี่คอกันเบียดกันทุกคนนะดี หมาบวกมือสิบห้าที่ตรงนี้ผู้ชมเอ้ยมันเป็นตำนานโอ้โห กล่าวขานกันมารุ่นละรุ่นไหลตอนไหลชั่วคนละโดยเฉพาะผู้บุกเบิกนะขอเอ่ยชื่อนิดหนึ่งคุณเฉลิมพุทธชมพูนิชหรือว่าพี่น้อยทับแก้วนี่อยู่ในใจเสมอคุณละอองนาคละไมหรือว่าป่าเล็กของหลังยี่สิบโอ้โหเข้าแบบไม่สนใจใครเลยผู้ชมหมายเลขสองนะโค้งหลังครั้งที่
หกร้อยห้าสิบค่ะครั้งที่สอง
สองผู้ชม อีกใบหนึ่งโอ้โหแล้วแกโค้งดีผู้ชมสี่ตั้ง
ภาคตะกร้อโคตรมันเลยโอ้
ข้างวงและยาว ลืมมองเวลาลืมบอกเวลาผู้ชมขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีมเด็กวัดมอนจากตลาดพลูนะครับ
เอฟ ซี จาก
ผ่านไปแล้วรอบคัดเลือกประเภทขอไข่
น่าจะจากเชียงใหม่ใช่ไหมคะคุณศรีธนนชัย
ยี่สิบ เอ็ดนาทีผ่าน
ไม่รู้ว่าแอดมินจำผิดไหมนะคะ
ทำคะแนนได้หกร้อย
สวัสดีค่ะฟุกสุย
ห้าสิบคะแนน ยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้า นาทีปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งผู้ชมอ่าเนี่ยครับผู้ชมนะเรามาเชียร์มาชมกันไม่มีภารกิจที่ไหนก็ขอเชิญเชิญนะครับยินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชนคนใจบุญทุกๆท่านที่เข้ามาสู่เนื้อนาบุญวัดองค์พระปฐมเจดีย์อ่า น้ำขวดน้ำฝนน้ำบ่ออ่าวันนี้ก็ต้องมารอกันตรงนี้ขยับมา
แปรเต็ม แปรเต็ม
ศีรษะตุ้ม ข้ามก็ไปอีกเรียบร้อย
พี่แปรเต็มนะ
เอาละพับเพียบแปรเบอร์สิบเต็มยัง
เต็ม
แปรเต็มนะพี่วิบไฟเข่า
เหลือหัวใบ
หกร้อยหกสิบ ยี่สิบสอง นาทีพัน ยี่สิบห้าแต้มเอาละโอ้โหไล่เต็มวันที่สี่รอบชิงชนะเลิศ
ไหลเต็ม ตอนนี้คะแนนอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบห้า
วันที่สามชิงชนะเลิศประเภทมือใหม่ เอาละตั้ง หมาบวงสิบห้า เอาไว้ช่วยกันไว้ไล่นะนะยาวนะเวลาไล่ตูดมาเรื่อยสิบเจ็ดนาทีเศษหมาบวงดีมีโอกาสมีโอกาสเวลาพรตอนนี้แซงพันสองเจ็ดสิบสบายพระเพียบเปล่า
เต็ม เต็ม
เต็มครั้งสุดท้ายหมดไปหนึ่งท่า
ห้าท่าแล้ว
ทีนี้เราวะทีนี้ละกี่ท่าแล้วเบอร์หนึ่ง
ห้า
ห้าท่าผ่านสิบห้าลูก แถมไฟเข่าไปหนึ่งเป็นสิบหกลูกโอ้โหถ้านับเป็นแต้มก็คนเดียวนะสองร้อยกว่าแต้มแล้วเบอร์หนึ่งเนี่ยศอกมี เอาละช้าไหม เออขยับไปนนบอกสบายเนี่ยนี่ขาวหมดแล้วนนลูกปากแล้ว เออยุงแล้วเว้ยทีนี้ปล่อยให้เด็กมันเตะกันของหลังยี่สิบ
ครั้งที่สอง
เอาละเว้ยเข้ารอบจริงๆนะวิวันนี้ล่ะ
ครั้งที่สอง
เรียบร้อย เบิ้ลได้เบิ้ลโค้งครั้งที่สองพี่ยาว แปรกันไปสามอยากให้เข้ารอบทุกทีมเราโอ้โห เอาละช้าไว้ลูกเดียว ใบเดียว ไหลยกขึ้นยกขึ้นเอาละแป้สิบคะแนนเบอร์หก มาได้นะสิบหกนาทีสี่สิบวิ เวลาเหลือตอนนี้ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย เอาละพับเพียบ มันก็สูสีทุกคณะผู้ชมอยากจะให้เข้ารอบแต่ต้องเอาทีมที่แต้มเยอะๆผู้ชมได้ดูกันแบบสูสีสนุกสนุก ไหล เรียบ เอาเหลืองหันแล้ว ฟ้าบเลยอีกพับเพียบวงมือพอกันเลยนะหลานไม่ไม่โดนบ่วงเลย เอาละตั้ง ช้าไว้ช้าไว้ยอโว้ยบอกเมียไม่ต้องถ่ายหรอกโว้ยเปลืองแบตเออไปทำอย่างอื่นเถอะเอาให้ลูกเล่นติ๊กต็อกซะไว้เฮ้ย ไฟขาว เอาละ สิบสี่ นาทีสุดท้ายไอ้สิบหกสิบหกยี่สิบสี่นาทีผ่านเหลือสิบหกรอบสิบหกนาที ต่อจากนี้ผู้ชมสิบคะแนนครับหัวหมายเลขสี่ ครั้งที่
แล้วเนี่ยเต็ม
เอาละเต็มเอาไว้มินเมนโว้ยของหลังยี่สิบได้แต้มมาแล้วนะมาแล้วนะขยับโค้งลูกเดียวพี่ยาว เออ
ซ้อมนะ
สวย
น่าจะซ้อม
หาตั้งไม่อยากเข้ารอบกันไง แปรโอ้เป็นของดีไปเลยผู้ชมแปรเบอร์สี่ครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งแปรนี้แหละจะครองโลกเรียบร้อยแหวกม่านประเพณีเลย
โค้ง โค้งเต็ม
ของเต็มมาละในยาวนี่เราวะตัวพลิกสถานการณ์เอ้า โค้งมาละ เนี่ยโอ้โหเบอร์สองจ้องให้ดีนะมดจ้องให้ดี ฟ้า ยี่สิบเตรียมชักบ่วงได้ นี่นี่ดูดูเอาละโค้งหลัง ตั้งแป้เยี่ยมน่าจะมีใครเจ็บกูว่าเตะทิ้งเลย เอาละตั้งไว้ หมาบ่วงเบอร์สิบห้า แป้โอ้โหนี่ก็ลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่นะสิบห้าแต้มแต่เปียกโอ้โหไม่เคยเชียร์พวกเลยมีแต่แช่งอย่างเดียว
ม้าบ่วงเต็ม ม้าบ่วงเต็ม
นะเปียกนะ สองยี่สิบหมาบ่วงเบอร์สามเต็มใช่ไหม
ยี่เต็ม
อ่า หมาบ่วงมิ้มเต็มศอกครั้งที่
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่แปดร้อยสิบ
น่าจะหนึ่งมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเปลี่ยนลุ้นทีมนี้ละถ้าไม่ผ่านเราสบาย เออเร็วโอ้ถ้าไม่ผ่านปล่อยเขาแต่ถ้าเขาผ่านได้เรื่องหนึ่งเอาละช้าไว้ ไหลสิบห้า สอง มาได้เว้ยยี่สิบหก นาทีผ่านเหลือสิบสี่รอบทีนี้ของจริงของจริงนะแปดร้อยสิบโอ้นักข่าวไหวไหมสบายเชื่อผมพับเพียบ ยอก็มีไฟเข่าก็ได้โค้งก็เฉียบขาด ไหลน้ำมด เอาละสิบตั้งแปรกับไฟ ไหล ดีเยี่ยมมากผู้เล่นหมายเลขสิบมาแล้วเว้ยเดินเครื่องเดินเครื่อง
แปดสองห้าค่ะ
ไหลครั้งที่
สวัสดี หนึ่ง
หนึ่งผู้ชมมา
สวัสดีค่ะหงฟ้า
ได้นะไปรีบลุยโอ้โหหัวไหล่นี่มันแหง่แบกกระด้งอยู่แล้ว
สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งครับค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
โค้งหลังในยอ โอ้ยยอเองก็โค้งได้ไว้ยอโว้ยศอกในมิ้ม
อันนี้เป็นประเภทขอไข่นะคะ
แม่เบอร์สามศอกดีผู้ชมมา หาละช้าไหมคุมเกมไม่อยู่นะขาวคุมไม่อยู่อาจารย์
เดี๋ยวประเภทขอไข่นะคะเราจะเหลืออีกแค่รอบคัดเลือกจะเหลืออีกแค่หนึ่งคณะ
แปดร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ล่ะ
คือเทศบาล
มันอยู่ตอนนี้ล่ะ
ชมรมตะกร้อนนทบุรี
สิบคะแนนเบอร์ห้าได้แต้ม
แปล
แป้กดเข้าไปหนึ่งดอกแป้อีกสิบแป้ก็ได้แป้ก็ได้ ข้างบนมือ เอาละเว้ยสิบห้าแต้ม มายาวไปแปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ค่ะ
ข้างบวงศูนย์สี่ผู้ชมประเภทของชิงกันเข้าหลอดขออีกแค่สองคณะเดี๋ยวจะรู้ผลแล้วผู้ชมโค้งหลังกลับไป โค้งโอ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองวันนี้ช่วยกันเพื่อความอยู่รอดไว้ หมาบ่วงสุรสิบห้า แต่กลับไปหนึ่ง หมาบวงสิบห้าอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าโว้ยขยับเอาละเหลืองหัน โอ้ยติดขัดอีกยี่สิบเจ็ดรอบครึ่งมาแล้วโว้ยเดือดร้อนละ เออขยับนนก็โอ้โหจับจ้องผู้ชมข้างเปล่าเออขยับโอ้โหทีมนี้ผู้ชมเอ้ยจะเริ่มหรือจะจบก็โดนแช่งอยู่ทั้งสองทีมแหละเออ คณะตะเปียกเตะเสร็จเขาก็รอแช่งไอ้คณะต่อจากจุดนี้เขาก็รอแช่งโอ้โหไม่มีดีเลยผู้ชมต้องหลุดไปให้ได้ หลุดกับดักมา ไปเลยไปเลยเออมาเลยติดซะลูกเดียว ลูกเดียว แม่ตั้งไว้ ข้ามกันไปนักขาว หมาบวกมือสิบห้าคะแนนครับหมายเลขหกไปขาวเข้ารอบไปก่อนนะบอกไว้ก่อนเออ
แปดหกห้าค่ะ
เคยว่ากันวันชิงหมาบวง เอาละหนึ่งตั้ง พับเพียบวงมือมาแล้วใครอยากดูชุดนี้เตะพันสองเก้าสิบห้าปรบมือสักครั้งครับโอ้
ครั้งที่สอง
เอาแซงห้าแต้มก่อนนะเปียกไม่เอาเยอะ
เต็มเต็ม
ไม่เอาเยอะอ่าวันนี้ล่ะจะโดนในบ้านเหมือนแมนยูหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ สองพึบโค้งปัก
เหมือนอาร์เซนอลก็ได้
ขยับไหล ดี ไหล โจ๊ก ข้ามกลับมาลูกเอ้ย เป็นไงเป็นไงแอคเลยไม่กล้าลวงครับลวงไม่ถึง
โค้งโค้งเต็ม
เข้ายอดลวงไม่ถึงไหลสิบห้า ของเชียร์มาเยอะผมอยากให้เข้ารอบอ่าผมอยากให้เข้ารอบ
เก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์
เรียบได้ ไหลครั้งที่
ใส่เต็ม
สามเต็มโอ้โหเอาไว้คึกคักคึกคักเรียบตาย
เก้าสี่เก้าสี่ห้า
ไหลช้าไปหมาเปล่าเก้าร้อยสี่สิบห้า เอาละตั้งไว้ ข้างบวง แต่กับไปหนึ่งไล่มาติดติดแบบนี้ เอาละหนึ่งตั้งไม่ต้องไปสนใจข้างนอก ไหลไม่นะหมด ตั้งกลับไปอีก โค้งหลังกลับไปโอ้โหทั้งยอทั้งเม่นเว้ยโค้งหลังนี่มันลอยยี่เลยนะ ข้างวงมือสิบห้า ศอกยุ่งแล้วยุ่งแล้วขยับไป พันสองเจ็ดสิบห้า มาแล้ว
ลูกอะไร
หัวสิบคะแนนเบอร์ห้า สิบนาทีสุดท้าย สิบนาทีไม่มีแล้วนะจ๊ะไม่มีแล้วนะจ๊ะเข้าหรือไม่เข้าศอกพรึบ หมาเปล่าเยี่ยมอีกสิบเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเบี้ยใต้ทุนล้านอ่า
พี่มดสุดยอดใช่ไหมคะ
เอารวมไว้ รวมไว้เออเนี่ยโค้งเนี่ยเมนเมนไว้โค้งนี่เราไว้ที่จะนำพาให้เราไปสู่จุดหมาย เรียบร้อย โค้งดีทุกคนผู้ชมเอาละหนึ่งตั้งโค้งหลังยี่สิบ ไฟเขาดีเอาไว้ยอลุย แม่หนึ่งตั้งไว้ สอกไอ้เบอร์สามก็สอกดีโดนแล้ววะลุงเนี้ย เขาพันก่อนพันก่อนเก้าหกห้า เก้าหกห้าผมจะบอกเวลาเรื่อยๆนะผู้ชมนะนักกีฬาคงไม่ต้องคอยถามผู้ชมทางบ้านก็ดูด้วยดู scoreboard เห็นชัด สวยครับโด่งสิครับทำอะไรกันอยู่อ้า ไอแค่เดียวหลุดเลยเว้ย เออไปจุ่มๆแถวปากอ่าวข้างวงเบ้อยัดไส้ยัดไส้ สิบห้าแต้มหมายเลขห้า
เก้าแปดศูนย์
เอาละสุรพลยะอัมพันธ์เก้าร้อยแปดสิบดีสองใบหลักพันอุ้ยสองสามร้อยมาไหนมาได้ เอาละตั้ง แปดนาทีครึ่ง โขงหลังยี่สิบ ข้างบวง อ้ายเฮียนึกว่าหลุด
เต็ม
แม่งเอ้ยพลิกเข้าไปจนได้
เต็ม
โอ้โหใครลองไอที่หลุดแน่เนี่ยอีกสิบแต้ม
ข้างบ่วงเต็มหัวเต็ม
โอ้โห ข้างบวงเต็มหัว
เต็ม
เต็มเหมือนกันโอ้โหวันนี้
สองร้อย
สุดยอดสุดยอด
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปรษณีย์
สองร้อยเจ็ดสิบแต้มผ่าน
มาอยู่อันดับสี่
เอาเลย
มาอยู่มาอยู่
หนึ่งพันห้าคะแนน
มาอยู่อันดับสี่
เหลือเวลาประมาณแปดนาทีสุดท้ายแปดนาทีสามสิบสองนาทีผ่าน ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของชมรมตะกร้อนนทบุรีเตรียมตัวนะครับนวดน้ำมันพันมือไว้เลยต่อจากชุดนี้นะ สอง ช้าไว้ช้าไว้ ข้ามกันไป เอาละตั้งไว้ ช่วยกันช่วยกันอ่าประคับประคองได้แต้ม ได้ในยอนะ
ครั้งที่สอง
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเปล่าครั้งที่สองมาเลย โค้งยี่สิบ
พันกับสามสิบค่ะ
วัดกันเลยแลกกันไปเตะมาเตะไป จะไปยากอะไรของมันโดนกันได้เออหนึ่งพันกับสี่สิบแต้ม
ไปครั้งที่สอง
โค้งยี่สิบ เอาละช้าไว้ สองมาแล้วเว้ย ไม่แน่ไม่แน่นี่ยังไม่แบนะนักข่าวนะ ผมบอกเลยยังไม่แซงใครเลย แม้กระทั่งพันร้อยแปดสิบห้า ตั้งมา
ไล่พันสองเจ็ด
หมาเปล่าไล่พันสองร้อย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอยู่อันดับสี่ไม่ผ่านตกรอบเลยผมบอกให้
ไปรษณีย์
ไม่ผ่านตกรอบท่านจะเอานายกมาขอผมก็ไม่ให้ผมบอกเลยนะใครก็ช่วยพี่ไม่ได้ ช้าไหม สอง เออสบายละสามสิบสาม นาทีครึ่ง หกนาทีครึ่งได้นะได้นะยอมไว้ไม่ต้องตกใจกันเวลาช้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 าใจเย็นเย็นไว้ เอาละตั้ง โค้งเยี่ยมผู้เล่นหมายเลขสี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่จับบ่วงกันเลยเว้ยเฮ้ยเว้ย
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
โค้งหลังครั้งที่สอง อีกลูกเดียว ฟ้าค่อยๆ เอาละวราพรก็ลุ้นนนทบุรีก็แช่งสอง เยี่ยมไม่ผ่านไปโดนลุ้นได้ผมบอกเลยนะถ้าไม่ผ่านรุ่ง ข้างกลับมา เอาละค่อยๆค่อยๆโค้งดอกเดียว เออดีทั้งคู่สี่ใบ โอ้ยสี่ใบพันร้อย ได้นะได้นะโอ้โหเยอะเยอะผมบอกเลยหมาเปล่าดีสองเอ้ยขอหน่อยสิบ ได้นะหกนาทีเต็มเต็ม
เบอร์หนึ่งกับ
หกรอบ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบแปรเต็มที่เหลือได้
เอาละไฟเขา อุ้ยสี่สิบแต้มเบอร์หนึ่งกับเบอร์สิบใช่ไหมแปรเต็มที่เหลือเข้าได้แต้มผมบอกเลยนะนี่ผมจะบอกทุกคณะทุกทีมนะไม่ได้เข้าใครออกใครผู้ชมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นกับใครอ่าผมไม่ได้เล่นกับใครนะผู้ชมนะจัดแต่ก็ไม่มีเจ้าภาพมันดีอย่างนี้แหละไม่ต้องเข้าใครออกใครดีครับ อ่าถ้าใครชวนผมก็ไม่เล่นจะเล่นทำเพื่อนั่งอยู่ข้างนอกสบายแบ่งก็คนเดียวไม่ต้องแบ่งให้ใครไม่เชื่อถามคนจัดได้นั่งอยู่เนี่ยอ่าขยับไปเยอะ
ถ้าให้เยอะ
ข้างบวงดีถ้างานสองงานนะถามผมเลยนะ บวกตรงๆนะงานไหนให้เยอะไปงานนะ สองยี่สิบแปลกลับไปหนึ่ง หมาบวงสิบห้า เอาละหกตั้ง เฮ้ยยังไงกันจ๊ะอะไรกันจ๊ะเออขยับห้านาทีสุดท้ายไม่มีใครช่วยได้นอกจากพวกคุณนี่แหละ เอาละสองตั้ง โอ้โหห้ารอบผู้ชม เอาละตั้ง ได้นะครับอ่าสิบห้าแต้มโอ้โหนะข่าวนาทีนี้น่าเสียดาย พัน เจ็ดสิบห้า ข้างบวงโอ้เข้าไปก่อนโค้งยี่สิบ เอาละข้างบวงเยี่ยม เออค่อยๆโอ้โหสมัยโต้งอยู่นี่ไม่เคยตกรอบเลยเชียวนะบอกไว้ก่อนเออ เรียบร้อย ข้างบวงมือ โดนที่จ้า จอกเข้าไปไฟเข้าได้นะขาวต้องสู้เชื่อผมอะไรมันก็ต้องเบียดอะไรมันก็ต้องสู้แล้วนะ หลังพิงเชือกผู้ชม เอาละข้ามกลับไป โอ้โหดักไว้ พับเพียบเปล่า ข้ามกลับไปอีก มาแล้วโอ้โหไม่ลงพันร้อยผู้ชมเอา เออยี่สิบ ไกลแล้วไกลแล้ว ข้างบวงมือโยงโยงโยงโค้งยี่สิบ สามนาทีครึ่ง เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิอ่า ได้แต้มใครพูดวะผมไม่ได้พูดนะพอบอกสามนาทีครึ่งตานี่บอกตกลา ใครพูดวะอย่าได้โดนส้นตีนมั้งล่ะผมไม่ได้พูดนะผมเชียร์อย่างเดียวผมรู้ว่าใครพูดจะให้ผมชี้ไหม อ่าจะให้อาชี้ไหมเดี๋ยวอาจะบอกให้ไอ้หนูว่าใครเป็นคนพูด นี่เป็นไงเป็นไงเยี่ยมค่อยๆค่อยๆสามนาทีเต็มๆสามนาที ข้างบวงดี เอาเว้ยเฮ้ยยุงเว้ยกี่ร้อยนะกี่ร้อยนะ โอ้โหสองร้อยแต่ก็ได้เชื่อผมผู้ชมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ต้องมาก่อนไปที่หนึ่ง ข้างบวงโอ้โห ไฟเขาไม่ผ่านพันสอง เจ็ดสิบ ตกรอบเลยผู้ชม นี่โอ้โหผู้ชมเอ้ยเดิมพันสูงผู้ชม เอาละตั้งไว้ ไฟเข่าสี่สิบ ยังทำได้ผู้ชมอย่าตกใจกับมันค่อยๆเนี่ยแต่ก็ไม่มีไฟผู้ชมเห็นไหมสูสีทุกทีมเอา แป้ค่อยๆไม่คุยกันเลยไว้วันนี้เว้ย ข้ามกลับมา สวยมา ดักหน้าเท้า โอ้โหตอนแรกมาคันเดียวกันแต่ขากลับนี่ใจผมคิดนะต่างคนต่างกลับเลยกันเอ้าข้างบวงกูยอมเดินนะไม่งั้นกูนอนนี่นะเดี๋ยวผมกูค่อยขึ้นรถเมล์กลับสี่ศูนย์สองวิ่งผ่านทุกวัน เรียบร้อย ข้างบวงลุย โอ้โหเนียนแท้ผู้ชมดูครับแม่กูอยากจะเอาบ่วงออกให้พวกมึงเตะกัน ไม่ไม่เข้าเลยอะไรมันวะเออรอบสี่สิบวิ ช้าไป มาแล้วจ้า โอ้โหแนนซี่
ตามหาพ่อ
โอ้โหผู้ชมคนไหนเป็นพ่อแนนซี่ชี้เลย เบอร์สามเป็นพ่อใช่ไหม โอ้โหเป็นไงแนนซี่เอาลูกใครเขามาอุ้มไม่ใช่ชมพู่นะก็ไม่เป็นไรครับที่นี่ไม่มีหมาถ้ามีหมาไม่แน่อาจจะพาออกไปข้างนอก อีป่าส้มซวยชิบหายเลยถูกต้องแล้วครับที่เขาบอก คุกมีไว้ขังหมาป่าส้มซวยชิบหายเลยตอนนี้เอาละเช้าไหม เร็วเร็วโอ้โหแนนซี่เอ้ยเอาลูกไปคืนเถอะไป เออเดี๋ยวเด็กมันไม่รู้นึกว่ามันโดนผีอำ เอาละดักไว้ เอาไปคืนเขาเถอะไปเออ อายนะโอ้ สงสารเด็กมัน เออตายเอ้ยฝันเอ้ยฝันมาแนนซี่ให้เด็กไปสองร้อยไหนไหนก็ไหนไหนละ เออ เอาละเช้าไว้โอ้โหไปเมืองกาญมาสองวันรวยเลยกลับมาขี้สบายเลยแนนซี่บอก ข้ามก็ไปอีกสองยี่สิบ ประมาณนาทีสุดท้าย สามสิบเก้านาทีผ่านไฟเข่าสี่สิบแรกเลยว่ายอมไว้ ดักหน้าเท้า แปะกับไปดี ไฟเขาโอ้โหผู้ชม แม่วันนี้ พ่อโยนลงมาสามลูกเลย เอาแล้ววะ ดักหน้าเท้าไว้โอ้โหผมบอกนะผู้ชมแต่ก็ไม่มีไฟนี่ทุกคณะนะอย่ามองข้ามลูกแปรลูกเปล่านี่แหละละเอียดนี่แหละมีโอกาส พันสองเจ็ดสิบอยู่ที่สี่ เอาละตั้งคุยเบอร์เบอร์เขาเข้ารอบนะทำไปเล่นไปเขาลุ้นกันทีมเดียวเหมือนกันเอาละช้าไว้
ใคร
ไฟเขา
ทีมอะไร
เร็วเร็วอ่าพับเพียบเปล่า หนึ่งสองเก้าศูนย์หนึ่งสี่หกศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ผู้ชมเอาไฟเขาสิบวิสุดท้าย เอาละวะไอ้คนชักห่วงพอแต่ว่าไอ้ทิศก็พูด เอาละพ่อยแกแกไอ้โกพูดกามกลับไปอีกเออไฟเขาปอเตอร์สี่สิบแต้ม เอาละเว้ยหมายเลขหกดักไว้ ข้ามกลับมา หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมเด็กวัดมอญจากตลาดพลูครับทำคะแนนรอบคัดเลือกได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนนปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับรับค่าพนะครับสำหรับหัวหน้าทีม